สองอันเหรอ
สี่
อืม เยอะอ่ะ
สี่ดอก
เออว่ามีมดนะข้างล่างอ่ะ มดหนีน้ำมา
นั่งขัดสมาธิมันหนู
ต้องนั่งขัดสมาธิมีมด
ก็ตกบอก
ตกไปเลยจะได้ช็อตเด็ด
อืม
ของเขาบอก
มีน้ำพริกนะฮะ
อืม
มีแกงเห็ดด้วย
พี่เสือกินไม่ได้กิน
อืม
อันนี้อะไร
เนื้อ
เนื้อ
เนื้อก็กินไม่ได้
เอาปลากระป๋อง
นี่ไงน้ำพริกผักน่ะ
เดี๋ยวมันกึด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 
แล้วก็นี่นะปลากระป๋องโรซ่าโรซ่าปลากระป๋องปลากระป๋องคือโรซ่า
เดี๋ยวไม่นอนค่อยหรอ
เผื่อเขาจะติดต่อมาให้โฆษณา
เอาง่ายๆเสือ เสือเขาจะส่งให้เรากินโฆษณาให้เขา
เผื่อเขาจะสนใจ
ก่อน
บอกโอ้อุตส่าห์โฆษณาให้ส่งมาให้เสือพาไปสัก2 ลังสิอ้าวนะนี่นะปลากระป๋อง นะเป็นปลาแมคเคอเรลนะ
กินเด้อตอนนึง
อืม
ทอดเสร็จแล้วก็ราดพริกให้พร้อม
เนื้อมันแน่นมากเลยนะเดี๋ยวกึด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 
ไม่ต้องใส่จานเนอะใครจะตักเอาก็ตักเอา
ทำไมไม่ใส่ยังไงก็ได้ล้าง
ล้างทำไม ก็ตักเอาเนี่ย
จานนี้ไม่ล้างแล้วจานขาว
เผื่อกินไม่หมด
อืม
เอาเข้าตู้เย็น
กินไม่หมดเขาก็ไม่ให้ใส่กระป๋องแล้วนะมันมีสาร
เหรอ อืม
มันไม่ทันแล้วเขาอัดมาตั้ง ครึ่งปีแล้วเนี่ย
เขาก็เทออก
อืม
ก็จะขอสปอนเซอร์เขามากินฟรีไม่พูดอะไรเนี่ย อันนี้เขาเรียกผักอะไรอ่ะ
ขาอ่อน
เขาเรียกว่าขาอ่อน
ขาอ่อน
ขาอ่อน ไหนแจ่วของเราล่ะเปรี้ยวมาหน่อยดิเสือ
อืม
แจ่ว
อืม
แล้วคือเก่า
อันนี้เจ
โอ้ยข้าวเหนียวติดมือเด้อพี่น้อง
โอ้ยแมงวี
รู้จริงๆเนาะ
พัดลมขนาดนี้ยังเอาไม่อยู่เลยเหรอเนี่ย
รู้จริงๆเลย
มันเอาไม่อยู่
น้ำพริกไทยอร่อยแท้
อืม
นางงาม
งางาม นี่น้ำพริกงางาม
อ๋อ
พลวัต
อืม
ลงคลิปอะไรไปจัง นั่น
คลิปทำความสะอาดเหรอ
ฮะ อืม
เห็นหน้าก็ได้กล้อง
อร่อยทำยังไงนะพี่จ๋า
อืม
อร่อย
อ๋อเหรอ เป็นไงนะ
แต่ดีนะ
ไปไหนเนี่ย
ออฟฟิศกับแม่นะ
เข้าฟิตแล้วฝึกงาน
ไม่ปรุง
เด็กฝึกงานไปแล้วสวัสดีค่ะวันนี้วันพุธ
อืม
เกี่ยวใครเกิดวันพุธมั่ง
อืม
แกเหรอ
แล้วก็วันศุกร์
แต่ถ้า
จริงเหรอ
เดี๋ยววันพฤหัส
อืม
แต่ที่กลางคืน
อ๋อ
แสดงว่าที่นี่ไม่มีใครเกิดวันพุธเลยนะ
เสือไม่กินบอก
รู้กินไปแล้วสองกล่อง
เออเป็นไงปุ๊
ก็สุดๆนะ
อืม
ย่ากินข้าวยัง
ย่า
เนี่ยค่อยอยู่กับค่อยบอกกินก่อน
เห็ดตีนช้างใช่ไหม
เอาข้าวอีกไหมปุ๊
เห็ดที่เอามาจากบ้านพี่ยูโรที่ดอกใหญ่ๆเท่าหน้าคนอ่ะ
พูดเพราะๆนะ เห็ดเท้าช้าง
เออ
เห็ดเท้าช้าง
ค่ะ
อืม
เออ
พอยัง เดี๋ยวไหม
เนื้อมันแน่นยิ่งกว่าเห็ดตับเต่า
ใช่ แต่มีคนบางคนไม่กล้ากิน
ถ้าคนเขาไม่เคยกินก็ไม่กิน
ค่อยเคยกินอยู่
แต่ป้าก็เคยกินอยู่แต่บ้านค่อย
เหมือนคอยเนี่ย
มันขึ้นอยู่
ไม่เคยกินก็ไม่กินเลย
อืม มันขึ้นอยู่แล้ว
เดี๋ยวมาชิมอาหารเจหน่อยดิ
ได้ค่ะ คือเลยค่ะ อันนี้ปลาเค็มอันนี้ปลาเค็มเจค่ะ
อะไรเรา
อันนี้ปลาเค็ม
อืม
แกะมัน
อันนี้ปลาเค็มเจ
ทำจากอะไร
ลองกินหน่อยสิหอมนะ
อันนี้ปลาเค็มเจ อันนี้ปลาเค็มเจ
ทำจากอะไรอ่ะ
เนี่ยปุ๊กมันเคยกินอาหารเจอยู่
อืมมันก็อร่อยดีนะ
กินกับน้ำเต้าหู้
อืม อืม
เหมือนปลาจริงๆนะ
เออ
นี่เหรอ
อืม
อันนี้โปรตีนเกษตรเจ
อื
อันนี้โปรตีนเกษตรหมัก
ม มันเหมือนไก่
ไม่เอา
อืม
จริงๆนะเนี่ย
เดี๋ยวกินอันนี้ก่อน ยำบ่ทัน
แบ่งเพื่อนๆให้ชิม
พอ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 
ให้ชิมเฉย
อืมมันเหมือนของจริงอะนะเนี่ย มันเหมือนไก่ย่าง
มันกินได้จริงเหรอเนี่ย
ๆอืม
มันจะไม่ยุ่ยเลย
หอม
มันทำจากสาแป้ไอเนี้ยสาลี
มันเหมือนไก่ไง
อืมใช่นี่ไง
อืม
นี่ไงมันเป็นอย่างเงี้ย
นี่ทีกินกับน้ำยาไก่ได้
เออ ได้มันจะเป็นเหมือนกากปลาทูเลยดิ
อืม
อืม
อร่อยนะ
ไม่ได้จะเปลี่ยนไปกินเจแล้ว
ไม่ได้หรอกไม่ได้กินเจ
ติดใจ
ไม่แน่นะ
อายุมากไป
อืม
กินวันพระก็ได้ แต่
ใช่ มัน
อืม
เหมือนแม่กำใจวันพระเขาก็จะนุ่งขาวห่มขาว
อืม หรือวันเกิดตัวเอง
อืม เนื้อเสือ
ต่อไต เสือโดนต่อไต
เลือด เลือดไหล
อืม
กินข้าว
ไม่ได้ต่อยอย่างเดียว
มันกัด
กัดแก้ม
กินข้าวช้างเลือด
อ๋อ มันคิดว่าเป็นอาหารมันก็เลยกัดไปให้ลูกๆมัน
ถ้าบางที่อย่างนั้นก็ดีสิ
เออ
แต่ว่าเราเนื้อหวาน
อืม
มันจะหยดใส่ข้าวเสือ
อืม
แล้วมันจะหยดใส่ข้าว
อืม
เลือดเจ้าเนี่ยมันจะหยดใส่ข้าว
รีบเช็ดเดี๋ยวมันจะติดแดง อาหารเจอร่อยเหมือนกับของเหมือนกับเนื้อจริงๆเลยเขาทำสุดยอดเลย
เขาทำจากอะไรรู้ปะ เรื่องเนาะ
เนื้อมีถั่วเหลืองมีผสมแป้งมีหลายอย่างอยู่ดีบุกดงอะไรเงี้ย
อืม
แต่มันก็อร่อยนะหอมเนาะ
แล้วแต่เขาผสม อืม มันแพง
อืมนั่นแหละ
ของเจแพงกว่าหมู
ที่จะกินเจไม่ได้ก็เพราะมันแพงนี่แหละ
โอ้
เนาะ
กินถุงหนึ่งก็70-80 บาท
มาจากไหน
อะไร มาแต่เมื่อวาน
เอา
อืมแพงเลย
มันกินไม่หมด มันกินไม่ได้ มันอิ่มแล้ว
กูชอบกินนะไส้กรอกไส้กรอกเก๋ๆกูชอบซื้อ
ไส้กรอกอีสาน
เหรอ อืม
แล้วป้าที่บ้านกินข้าวเยอะบอก
มันก็ข้าวเข้ามาหมด
ก็นี่ไงแกงเห็ดนี่ไง
ลองกินแล้ว
โอเคไหม
พอแล้วกินแล้ว
เอาก็มีข้าวเหนียวมันมี อ่ะเฮ้ย
ข้าวอย่าเข้ากินไม่เจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียงรถ
แล้วไป
ไปเช็ครถรอเราเลยแหละเราก็กินแล้วเอง
อืม
โอ้หลานเขายังไม่ออกมาเลย หายตัวไปแล้วอ่ะ
หลานเอาบอกว่าหลานไปแต่เช้ามืดก็ไม่เห็น
อืม ยังไม่เข้าบ้านเออ
เอาเหรอ
เมื่อคืนนอนนี่แบบนี้
เฮ้ยไม่ใช่ไป
คอยออกมาซักผ้าตอนประมาณตี 5 มันก็ไม่มีแล้ว
โอ้ โอ้
ฮะ
ไม่ไปตั้งแต่ที่เรามาแล้วกับตารถออกไปเลย ที่มาถึงน่ะ
มาแล้วแหละ
อืม
อืม
ถามค่อยแล้วรู้ทุกอย่าง
เนี่ย
อืม
แต่คนมันซื่อๆ
เหรอ
มันไปทำก่อนเราแต่ ตี 5ตี 4เลย
อืม
ไม่ใช่มันเจ็บแต่บอกไปนะ
มันไม่รู้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำคนเดียวมันก็ไม่รู้ แต่รู้ๆเราไม่เห็นมันอยู่ตรงนี้ ตั้งแต่เช้า
โอ้ยกินไปกินมา
นี่หมูไหมปุ๊อันนี้คือหมูนะ
เอองง
กินไปกินมาอิ่มบอก
อิ่มแปลกเนาะ
แปลกมากเลย FC กินไปกินมาอิ่ม
อืม
ถ้าคุณไม่รู้สึกอิ่มต้องรีบไปหาหมอแล้วนะ
เออ
เพราะว่ามันจะโตเกินวัย
แปลก
อันนี้ไปจริง
นั่น
ไปแล้วไม่ทันแล้ว ไม่รอแล้ว
ไม่เยอะจริง ไม่ได้
อันนี้เอาขาตั้งกล้องให้ด้วย
เดี๋ยวไม่ได้เลย
ไปส่งของ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ไปส่งของ
ไปส่งของ
เอาอีก
อย่าเพิ่งตื่นตูม
เอายังไม่อิ่มนะเอาอีก
ไม่รู้มันกินแล้วไม่หยุดไม่ได้เนี่ย
เสือกินได้เยอะมากเลย
มันอร่อยที่ข้าวไง
กินแล้วหยุดไม่ได้เลยเนาะ
เข้าอะไร
ขอบคุณน้องปุ๊วันนี้หุงข้าวเพื่อ
เอ๊ะกลับกล้องนี้ด้วยไม่ได้ กล้องอยู่ด้วย
แอดแอนทานด้วยขอบคุณมาก
เข้าอะไร เข้ามาจากไหน
จากมาจากสุรินทร์
ข้าวมาจาก เรนเจเจ
ของคอยหมดแล้วไปสุรินทร์ใหม่
ของคอยยังมอยหุงไม่หมด
อันนี้ยังว่าเบิดแล้ว
ป้าดากินกี่คน
ไม่รู้แล้วคอยหุงเนี่ยหมอเนี่ยหมอ
อ๋อป้าดาไปวัด
ไม่ ป้าดานักกิน
อ๋อหุงไปวัดด้วย
ป้าดานักกินสองคนแต่ว่าแมวกี่ตัว
เออ เออ
อ๋อ
แมวอยู่สี่ตัว
แมวสี่
เวลาหุงเหลือก็ให้แมวบ่
อืม
ไม่น่าแมวโตเอาโตเอาเนาะ
อืม
ค่อยก็ยังหมดแล้ว
นั่นแหละก็ต้องว่ากลับสุรินทร์ไหมหมดแล้ว
ยังไม่มีกำหนดกลับเลย
อร่อยแล้วสองเรือ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ